ที่ลาดพร้าววังหินจะมีร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งที่ทำออกมาได้รสชาติแซ่บถูกใจวัยรุ่นจัด สีสันน่ากิน ปลาร้าหอมนัวบอกเลยโคตรดี ร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่าส้มตำเอียงวะ ตั้งอยู่ที่ลาดพร้าววังหิน 75 ร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านส้มตำในห้องแอร์นะครับ ราคาที่ขายก็คือไม่แพง ถ้าเทียบกันแล้วอะราคาจะเท่าร้านข้างทางเลย มาครับทุกคนเริ่มกันเลย วันนี้จัดมาเต็มระบบบอกเลยว่าเต็มโต๊ะโคตร full option เริ่มกันด้วยโปรจิ้มจุ่มหมูนะครับ ราคาแค่ 80 บาทจากปกติ 160 แล้วดูปริมาณดูคุณภาพที่เขาให้ดิ 80 บาทได้ขนาดนี้ น้ำซุปก็คือรสชาตินัวหอมจัดจ้าน ยิ่งกินคู่กับตัวน้ำจิ้มนะบอกเลยอย่างฟิน จากนั้นไปต่อด้วยเมนูส้มตำลาวที่ทำออกมาได้น่ากินมากๆ ดูสีสันคือแซ่บทีเด็ดคือปลาร้าที่ของเขาทั้งหอมทั้งนัว หรือว่าจะเป็นตำหลวงพระบางแบบนี้ โอ้โห ทุกคนน้ำลายสอปริมาณที่ให้ก็คือเยอะความแซ่บก็คือถูกใจวัยรุ่น เท่านั้นยังไม่พอนะครับจัดมาอีก 2ตำไม่ว่าจะเป็นตำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ดูดิทุกคนโคตรน่ากินเลย หรือว่าจะเป็นเหลาหนวดหมึกก็อร่อยเหมือนกัน นอกจากนั้นเขายังมีพวกเมนูอาหารอีสานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตับหวานลาบเป็ดต่างๆ ก็คือทำออกมาได้อร่อยจัดผมนี่หมดข้าวไปหลายกระติบเลยเท่านั้นยังไม่พอผมจัดมาเป็นตัวไก่ย่างหนังฉ่ำๆเนื้อจุยซี่จะเป็นของทอดอย่างคอหมูทอดปากเป็ดทอดต่างๆ ซุปหน่อไม้สดเขาก็มา แกงหน่อไม้ของที่นี่ก็คือทำถึงเหมือนกันเสิร์ฟมาร้อนๆหอมๆเครื่องแน่นๆมีทั้งพวกเห็ดพวกหน่อไม้ผักหวาน ปิดท้ายด้วยเมนูยำหอยนางรมให้มาจานใหญ่มากเลยทุกคนเสิร์ฟมาคู่กับหอมเจียวและยอดกระถินอ่อนสำหรับใครที่สนใจเขาจะมี 3 สาขาตามนี้เลยนะครับอยากลองของแซ่บตามมาด่วน